ปีนี้ข่าวดีใครบอกไม่มีมีโดยเฉพาะชาวนาฟ้าฝนน้ำเยอะผลผลิตข้าวปีนี้จะสูงสุดในรอบ 12 ปี แต่ราคาข้าวจะตกต่ำติดลบในรอบ 4 ปี เหลือแค่ตันละกว่า 1,700 บาท แล้วรู้ไหมภาคไหนเจ็บปวดที่สุดกับราคาข้าวตกไม่ว่าน้ำจะเยอะผลผลิตจะมากนะครับ
ร่วมคุยกับบัญชาโดย Honda EN1 ยนตรกรรมพรีเมียม SUV พลังงานไฟฟ้า 100%ขุมพลังขับเคลื่อนแห่งอนาคตที่ลงตัวกับทุกการใช้ชีวิตยุคใหม่
ปีนี้ข่าวดีใครบอกไม่มีมีโดยเฉพาะชาวนาฟ้าฝนน้ำเยอะผลผลิตข้าวปีนี้จะสูงสุดในรอบ 12 ปี แต่ราคาข้าวจะตกต่ำติดลบในรอบ 4 ปี เหลือแค่ตันละกว่า 1,700 บาท แล้วรู้ไหมภาคไหนเจ็บปวดที่สุดกับราคาข้าวตกไม่ว่าน้ำจะเยอะผลผลิตจะมากนะครับศูนย์วิจัยเกษตรกรไทยนะครับพูดถึงเกี่ยวกับเรื่องของประเทศไทยกำลังจะเข้าสู่หน้าฝนนะครับในช่วงของกลางเดือนพฤษภาคมนี้นะก็เหลือประมาณตีสักอีกสัปดาห์หนึ่งถ้าสมมติมาตามว่ามาตามเวลาอีกสัปดาห์หนึ่งประเทศไทยจะสู่หน้าฝนอย่างเป็นทางการกันแล้วนะครับทีนี้ศูนย์วิจัยเกษตรกรไทยเขาก็ไปวิเคราะห์มานะครับว่าในปีนี้เนี่ยนะครับน้ำจะเยอะคำว่าน้ำจะเยอะในที่นี้คือฟ้าฝนตกเนี่ยครับจะเยอะเป็นพิเศษ ดังนั้นก็จะทำให้น้ำที่อยู่ในประเทศไทยเนี่ยนะครับสำหรับในปี 2568 เนี่ยนะฮะจะเอื้อนะครับหรือมันจะไปช่วยทำให้บรรดาข้าวนาข้าวต่างๆเนี่ยนะครับจะมีผลผลิตออกมาเนี่ยเป็นกอบเป็นกำไม่ใช่แค่นั้นนะมันจะเยอะมากเลยนะฮะก็เลยทำให้ผลผลิตข้าวในปีนี้จะสูงที่สุดในรอบ 12 ปีรู้ไหมครับว่าจะผลิตกันได้เท่าไหร่ 27 ล้านตันนะฮะทีนี้สาเหตุที่ทำให้ฟ้าฝนปีนี้มาเยอะก็คือปรากฏการณ์ที่มีชื่อว่าลานีญาในช่วงที่เหลือของครึ่งปีนี้โทษนะครึ่งปีหลังนี้เป็นต้นไปนะครับงั้นน้ำท่าตรงนี้ที่เยอะเนี่ยวัดได้เท่าไหร่รู้ไหมปีนี้เนี่ยน้ำฝนเฉลี่ยของปี 2568 เนี่ยนะครับจะมากกว่าปีก่อนถึง 6% และมากกว่าค่าเฉลี่ยกลางในหลายปีที่ผ่านมาสูงถึง 9% โอ้เพราะฉะนั้นน้ำเยอะปีนี้มี2อย่างฮะชาวนาก็คงจะยิ้มชาวสวนก็คงจะยิ้มเพราะว่ามีน้ำได้เลี้ยงสบายๆไม่ต้องกลัวฝนแล้งหรือว่าหน้าแล้งเพราะหน้าแล้งก็จะผ่านไปแต่สำหรับคนเมืองก็ระวังเอาไว้นะครับจะเกิดปรากฏการณ์น้ำรอแล้วรอแล้วรอแล้วรอการระบายนะครับซึ่งอันนี้ก็เป็นเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจเพราะว่าปกติเวลาฟ้าฝนตกเนี่ยนะฮะหรือว่าฝนตกเนี่ยชอบตกในเมืองและชอบตกท้ายเขื่อนด้วยไม่ใช่ไปตกเหนือเขื่อนด้วยแล้วมันก็มีปัญหาเวลาคนที่ปลูกข้าวถูกไหมครับทีนี้พอฝนก็จะมากกว่าปีที่แล้ว 6% ฝนก็จะมากกว่าค่าเฉลี่ยถึง 9% เนี่ยนะครับทำให้ฝนเฉลี่ยทั้งประเทศไทยนะฮะ ในค่าเฉลี่ยทั้งหมดเนี่ยนะครับ30 ปีตั้งแต่ปี 34 ถึงปี 63 เนี่ยนะฮะอันนี้คือค่าน้ำฝนเฉลี่ยนะ 1,500 มิลลิเมตรต่อปีนี่คือตั้งแต่ปี 34 ถึง 63 นั่นคือ 30 ปี ทีนี้พอมาถึง 63 ถึง 67 เนี่ยนะฮะหรือว่า 4 ปีให้หลังเนี่ยน้ำฝนเพิ่มขึ้นนะเฉลี่ยในช่วง 64 เฉลี่ยในช่วง 63 ถึง 67 4 ปีเนี่ย 1,550 มิลลิเมตรต่อปี เสร็จแล้วในปี 68 ก็ปีนี้แหละครับที่จะเพิ่มขึ้นที่บอกว่าเพิ่มขึ้นจากปีที่แล้ว 6% และเพิ่มกว่าค่าเฉลี่ย 9% เนี่ยปีนี้โดยเฉลี่ยน้ำฝนจะประมาณ 1,640 มิลลิเมตรต่อปีนะฮะดังนั้นแล้วเนี่ยนะครับผลผลิตออกมาในทางเศรษฐศาสตร์คืออะไรครับ ของเยอะ ชอบ ราคาข้าวในประเทศควรจะลงแต่ราคาข้าวส่งออกมีปัญหานะฮะดังนั้นถามท่านผู้ชมนะครับ ฝนเยอะ ข้าวออกมาเยอะแต่ราคากลับจะตกต่ำถามท่านผู้ชมครับว่า ใครเจ็บปวดที่สุด ส่งเลยนะฮะอันนี้ไม่มีตัวเลือกให้เลือกท่านส่งได้นะครับปีนี้ ฝนจะเยอะผลผลิตข้าวจะเยอะที่สุดใน12ปีแต่ราคาข้าวจะตกต่ำติดลบในรอบ4ปีถามท่านผู้ชมครับว่าใครเจ็บปวดที่สุดนะครับส่งเลยนะครับท่านผู้ชมครับทีนี้ผลผลิตข้าวในปี68คำนวณละออกมาเรียบร้อยจะเป็นทั้งหมด 27.2 ล้านตันและนี่คือผลผลิตข้าวในประเทศไทยที่สูงที่สุดในรอบ12ปีเพราะน้ำเยอะนะครับต่อมานะฮะสิ่งที่บอกไปแล้วว่าพอของเยอะราคามันจะถูกและราคามันจะถูกกดลงก็มีการประเมินกันต่อไปครับว่าราคาข้าวในประเทศไทยเนี่ยนะฮะสำหรับปีนี้นะฮะจะมีราคาข้าวที่ลดลงแรง และนั่นจะทำให้รายได้เกษตรกรโดยเฉพาะชาวนาจะหดตัวในรอบ4ปีเลยนะครับ เห็นไหมฮะในข่าวดีมันมีข่าวร้ายนะครับดังนั้นแล้วราคาข้าวเฉลี่ยในปี 2568 โอ้โห ราคาข้าวเฉลี่ยนะครับในปี 68 เนี่ยจะลดลงถึง 14.6% ลงมาเหลือประมาณฮะรวมทุกๆข้าวเลยนะฮะไม่ใช่แค่ข้าวประเภทใดประเภทหนึ่งนะฮะเฉลี่ยกันทุกข้าวเลยนะครับในไทยที่ส่งออกเนี่ยน่าจะเหลือประมาณตันละ 1,700 บาทนะครับมีทั้งข้าวเปลือกเฉลี่ยข้าวหอมข้าวที่เกษตรกรขายได้ทั้งหมดเนี่ยรวมแล้วราคาเฉลี่ยเนี่ยมันจะเหลืออยู่ประมาณเท่านี้เองนะฮะดังนั้นนี่เองนะครับสถานการณ์ในปี 68 เนี่ยนะครับทำไปทำมานะรายได้พี่น้องเกษตรกรชาวนาที่ปลูกข้าวนาปีเนี่ยนะฮะจะหดตัวเป็นครั้งแรกในรอบ 4 ปีครับคือลดลงไปถึง 13-14% และจะกระทบเกษตรกรครัวเรือนที่ปลูกข้าวประมาณ 4.61 ล้านครัวเรือนถามว่ากี่คนนะฮะท่านผู้ชมเอา2คูณขั้นต่ำนะเดี๋ยวนี้แต่งงานแล้วก็ไม่ค่อยมีลูกแถมลูกหลานมาทำงานในกรุงเทพแล้วก็ไม่กลับไปช่วยตายายนะครับงั้นตีซะ2คน หรือบางครอบครัวก็อาจจะคนเดียวก็ได้แต่เอา2คนเฉลี่ยนั่นหมายความว่ากี่คนนะ กี่คนครับ 4.6 ล้าน 4.61 ล้านครัวเรือนครัวเรือนละ2คน8 ล้านกว่าคนนะครับที่จะได้รับผลกระทบจากรายได้ที่หดตัวครั้งแรกในรอบ 4 ปีหายไปถึง 13.8% นะครับแล้วปรากฏว่าเกษตรกรในภาคอีสานเนี่ยนะครับเพราะว่ามีพื้นที่ปลูกข้าวเยอะมีครัวเรือนที่อยู่ในวงจรของการปลูกข้าวเยอะเนี่ยนะฮะจะเป็นพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบค่อนข้างจะมากเพราะเนื่องจากว่าเกษตรกรในภาคอีสานเนี่ยนะครับมีสัดส่วนผลผลิตข้าวนาปีเนี่ย 49% รองลงมาคือภาคเหนือ 31% และภาคกลางเนี่ยนะครับ 19% เพราะฉะนั้นนาทีนี้แม้จะเป็นข่าวดีน้ำเยอะน้ำฝนท่ามานะครับไม่มีปัญหากับการปลูกข้าวแต่กลายเป็นว่าตอนนี้ ข้าวเนี่ยแหละครับมันจะไม่ไหวกันเพราะว่าราคาเนี่ยมันจะตกต่ำลงไปเยอะถึงขนาดนี้เลยนะครับท่านผู้ชมครับ